สวัสดีอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะมาดูเกี่ยวกับการออกไปนอกสถานที่ต้นไม้ใบหญ้าต้นไม้นี้ปกติจะเป็นต้นไม้ที่ใช้เป็นยาสมุนไพรได้นะคะ ใช้ต้มแก้ขับ ปัสสาวะ เป็นต้นไม้ธรรมดาธรรมดาแต่ต้องหาต้นที่มัน ดูที่อยู่ที่สะอาด หน่อยถ้าเป็นธรรมชาติใช้ เป็นสมุนไพร ต้นหญ้าเหมือนดอกหญ้าธรรมดาคุณหมอเคยเจอไหม
เคยเห็นอยู่ทั่วๆไปค่ะตามข้างทาง
ก็คลิปนี้ก็ไปบ้านลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ฟ้าเปิด เป็นวันที่มีแสงแดดรับอากาศอีกทีฟ้าสีสดใสสวยงาม ก็ทำให้เราสดชื่นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอากาศช่วงประมาณ 10 โมง 11 โมงก็จะมีกลิ่นอายของแดด หอมหอม หอมไอแดด แล้วก็จะร้อนหน่อยๆสำหรับคนที่ไม่เคยสู้แดดก็แนะนำให้กางร่มแล้วกันเนาะเพราะว่าแสงแดดก็จะทำลายสภาพผิว
ใช่
ทำให้เราผิวอาจจะผิวขาวๆเนียนๆก็จะคล้ำได้นะคะ
ใช่
ก็เรามาดูกันก็น่าจะมาฉีดยาประจำเดือน ฉีดยาเกี่ยวกับการป้องกันเห็บหมัด มีอะไรบ้างคะวันนี้
ก็มีตัวยานี้นะคะ ก็จะช่วยป้องกันเห็บหมัดแล้วก็พยาธิหนอนหัวใจให้สุนัข ครอบคลุมเดือนละ1ครั้งค่ะ ก็บ้านนี้ก็มีค่อนข้างหลายตัว เลยจำเป็นต้องมาฉีดที่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นเด็กๆที่ ผู้ช่วยแล้วก็คนงานที่บ้านเขาจับกันได้ ก็จับมากันคนละตัว2ตัวนะคะ หมอก็ทำการกะน้ำหนักแล้วก็ฉีดยาตามโดส น้ำหนักของเขาค่ะ
แต่สุนัขอะมีแต่ตัวอ้วนๆเนาะ
นี่น่าจะแบบหลัก 20-30 กิโลค่ะ นี่ขนเงาแวบเลย ก่อนหน้านี้คือคุณเจ๊เจ้าของเขาบอกว่ามันมีเห็บค่อนข้างเยอะตามตัวน้องหมาทุกตัวเลย ตามหูตามเท้า แล้วก็ขึ้นตามกำแพงบ้านเขานะคะ หลังจากที่เราเริ่มไปฉีดมา 2-3 ครั้งนี้ก็เริ่มไม่ค่อยพบละตัวเห็บหมัดต่างๆ แกก็เลยได้ใช้บริการอยู่ทุกๆเดือนนะคะ ที่ให้เราแบบไปดูสุขภาพน้องหมาแล้วก็ฉีดป้องกันเห็บหมัดนะคะ นี่ค่ะ
ตามปกติผลิตภัณฑ์ในการกำจัดป้องกันเห็บหมัดมันก็มี กี่มี
มีหลายรูปแบบมากเลย ทั้งปลอกคอ กันเห็บเนาะ บางคนก็มีแป้งโรยกันเห็บหมัด แชมพูป้องกันเห็บหมัด รวมถึงผลิตภัณฑ์พวกหยอดหลังนะคะ แบบชนิดกินก็มี ซึ่งเวลาการจะเลือกยาที่ให้สุนัขกินหรือแมวกินเนี่ย ป้องกันเห็บหมัดจะต้องดูด้วยนะคะว่ามันเป็นยาเถื่อนหรือเปล่า เพราะว่า หากใช้ยากลุ่มที่เป็นยาป้องกันเห็บหมัดเถื่อนเนี่ย แล้วมันโอเวอร์โดสหลายเท่าสำหรับ น้องหมาหรือน้องแมวที่ตัวเล็กเวลาทานเข้าไปอะค่ะ ก็อาจจะเกิดอาการตาบอด โซเซ น้ำลายยืด มึนเมา ง่วงนอนได้นะคะ ก็ต้องระวัง แต่ว่าอันนี้เรามาฉีดให้ตามขนาดตัวน้ำหนักก็ไม่ต้องกลัวที่มันจะโอเวอร์ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราดูแลแบบพออยู่ได้อะคือคุณภาพชีวิตประมาณแบบไม่ได้พรีเมียมก็ใช้วิธีฉีด
ใช่ ฉีดก็ค่อนข้างป้องกันได้ค่อนข้างดีเลย 2 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์ค่ะ ถ้าเห็บหมัดมันไม่ได้เยอะมากในสิ่งแวดล้อม
เพราะว่าถ้าใช้แป้งโดยปกติสุนัขที่แบบเลี้ยงแบบที่ไม่ได้อยู่ในที่ที่ ดีมากเท่าไหร่มียุงมีปรสิตกัดเนี่ยมันก็ทำให้เขากัดเพื่อที่จะเอาปรสิตออกแล้วสามารถที่จะกิน พวกแป้งพวกอะไรเข้าไปได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่กินแป้งกินตัวเห็บเข้าไปมันก็จะก่อโรคพวกพยาธิเม็ดเลือดอีกแบบหนึ่งด้วยก็ได้ค่ะ หรือแบบเห็บหมัดมันอาจจะลดได้ไม่ค่อยดี เพราะว่าเวลาเราโรยแป้งไปอย่างเงี้ยหมาก็สะบัดออก แล้วเห็บหมัดมันจะหนีไปหรือตายไปก็ต่อเมื่อมันโดนแป้ง แต่ถ้าไม่โดนแป้งก็คือไม่ได้ผลอะไรค่ะ
ก็แป้งอะฆ่าแม้กระทั่งเห็บหรือว่าหมัดได้มันก็ต้องฆ่ามีผลต่อร่างกายอยู่แล้วเวลาที่กินเข้าไป
ใช่ใช่ มีบ้างมีบ้างเออ เหมือนสารฆ่าแมลงสุนัขตัวนี้นะคะ ก็มีอาการแผลที่หางนะคะ มีแผลเกาคัน เจ้าของบอกว่าหันไปกัดตลอดเลย ไม่ยอมกินข้าวกินปลาผอมนะคะ ก็อยากให้เราทำการรักษาให้ยา เพื่อที่จะแบบลดการกัดเกาเลีย ฆ่าเชื้อแผลค่ะ เขาบอกว่าเขาพยายามใส่คอลล่าป้องกันการกัดเกาแล้ว แต่สุนัขก็ยังหันไปได้ นะคะ แล้วก็มัวแต่กัดเกาก็เลยผอมแบบนี้ ใช่หรือเปล่า
ใช่ๆเพราะว่าไม่มี คือเวลาที่หมาเจ็บป่วยเนี่ยมันก็จะมัวแต่เลียแผลเขาเรียกว่าเลียแผลนั่นแหละ แล้วก็ต้อง มีวิธีการดูแลอย่างไรที่เราแนะนำเขาไป
ก็หนึ่งก็คือใส่ไอตัวจานดาวเทียมกันเลียนะคะ แล้วก็เจ้าของขอรับยา ก็เลยจัดยากลุ่มฆ่าเชื้อ ยาลดคันลดอักเสบเพื่อลดอาการหันไปกัด พอแผลแบบนี้ถ้าเราไม่หันไปกัดไปเกามันอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆสมานตัวเอง และหมอก็ได้ให้พวกยาพ่นแผลสำหรับคุมการติดเชื้อนะคะ เพราะว่าแผลที่สะอาดมันก็จะหายเร็วนะคะ รวมๆกันเดี๋ยวประมาณ 2 อาทิตย์เราจะไป follow up คนนี้อีกทีหนึ่งว่าแผลที่หางเป็นอย่างไรแล้วบ้างนะคะ
ก็ตัวนี้ก็ชื่อคำแก้วนะคะ ตัวที่ใส่อยู่นี้ก็คือเป็นอลิซาเบธคอร่าหรือว่าปลอกคอกันเกา ก็เวลาที่ใส่ก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับตัวอื่นมาทำร้าย เพราะว่าการสู้การหนีก็จะติด collar แล้วก็การกินอาหารเรื่องการกินอาหารว่ากินได้ไหมแต่ว่าก็จำเป็นที่ต้องใส่เพราะว่าเวลาที่ไม่ใส่ก็คือเวลาเราใส่ยาเข้าไปเขาสามารถที่จะไปกัดหันไปกัดแผลเลียแผลได้ ซึ่งน้ำลายก็ทำให้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แผลหายช้า
ยังสกปรกต่อไปอย่างเงี้ย
เพราะว่าคนจะเข้าใจว่าเวลาที่เขาเลียแผลเองจะทำให้แผลหายแต่นั่นเป็นความเชื่อที่
โบราณ ก็จริงๆในน้ำลายสุนัขมันก็มีแบคทีเรียเนาะไม่งั้นเราก็ไม่ต้องไปหาหมอให้สุนัขเลียแผลเราเพื่อที่จะรักษาแผลใช่ไหมคะ
ก็เลยเป็นความรู้ที่มันพิสูจน์มาใหม่ก็คือ
อ่า
น้ำลายมีปรสิตมีเชื้อโรค
ใช่ใช่
ทำให้แผลชื้นนอกจากเปียกอับชื้นแล้วแผลก็ยังหายช้าอีกด้วย
ใช่ใช่
ไม่งั้นเวลาที่เป็นแผลก็คือข้อควรระวังก็คือใส่ปลอกคอกันเลีย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นดูแลที่บ้านหรือว่าฝากที่คลินิกไว้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสัตว์เขาไม่รู้หรอกว่าเวลาทำอย่างนี้จะทำให้แผลเขาหายช้า
ใช่แล้วค่ะก็อันนี้หลังจากเสร็จเรียบร้อยเราก็ มาชมนกชมไม้รอบข้าง
ทำอะไรคะเมื่อกี้นี้
หลบแดดค่ะ
ไหนบอกว่าแดดมีคุณค่าแล้วหลบทำไมคะ
ก็ถ้ามันแรงเกินไปมันก็จะก่อให้เกิดโทษนะคะ
แสดงว่าอะไรที่มันเกินไปนี่
ใช
มัน่ก็เป็นพิษเหมือนกัน
ใช่ความรักก็เช่นกัน
พิษรัก
ใช่
ก็คลิปนี้น่าจะได้เรื่องของการกำจัดเห็บหมัดนะคะแล้วก็มีลูกสร้อยลูกเคจากคุณหมอแล้วก็พยาบาลนิดนึงนะคะเวลาที่เราทำงานเราก็ต้อง
อืม
มีกระเซ้าเย้าแหย่กันบ้าง ถ้ายังไงก็ผู้ชมทางบ้านก็เลือกเอาในสิ่งที่มันนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะอะไรที่ แอดมินหรือว่าคุณหมออาจจะหลุดนิดๆหน่อยๆก็เป็นสีสันนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะก็อาจจะเป็นคลิปที่ ไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าไม่ได้มีเนื้อหาที่มันอัดแน่นจนเครียดเกินไป
ใช่
เพราะอะไรที่มันเยอะเกินไปคุณหมอบอกว่ามัน
ก็เป็นโทษได้
โอเคถ้างั้นก็อันนี้ตามลายทางนะคะ
ค่ะ
สองล้อก็จะไปหามะละกอ ไปซูมมะละกอเผื่อคืนนี้
อืม
มีที่
อ่า
ประกอบอาหาร
อ๋อโอเค
ก็ขอบคุณคุณหมอนะคะที่พาออกไปนอกสถานที่ได้ความสนุกได้งาน
อืม
ก็ได้บรรยากาศและก็ทำให้เราได้รับออกซิเจนสัมผัสกับธรรมชาติ ก็คลิปนี้ขอฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ